สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เสือปั่นสล็อตเช่นเคยนะครับผม อ่ะ เกมที่มีชื่อว่านะฮะ Mahjong Ways 2นะครับเส้นทาง Mahjong Ways นะครับผม ไป เริ่มเลยแล้วกันนะครับวันนี้พี่เสือพกทุนมา5 บาทนะฮะโอ้โหเซ็ตย่อนะฮะสูตรห่อ2ห่อใส่ไข่นะฮะ ยังไง bet 5 บาทนะครับผม bet 5 บาทนะครับผม พี่เสือนะครับ ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ขอกดมือนะกด auto ไม่ได้นะเดี๋ยวแบบแม่งไหลยาว มาดิมาดิ สวยนะครับโอ้โหดอกนี้เต็มหน้าไปดิ13 บาทมาอีก2 2ขีด2ไหลต่อ scatter จะมาหรือเปล่านะครับดอกนี้93 บาท bet ละบาทจริงหรือเปล่าเนี่ย bet ละบาทจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาไปดิจังหวะนี้โอ้โห bet ละบาทเรานะ โอ้โห วิ่งมาเท่าไหร่นะครับวิ่งมาเท่าไหร่นะครับผม ไป โอ้วันนี้นะ ใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับก็ฝากกดถูกใจนะครับกด Subscribe ให้กำลังใจพี่เสือนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เสือได้นะฮะ โอ้โหมาจังหวะนี้นะครับมาอย่างนี้พี่เสือขอเพิ่มนะฮะ bet ละ5 บาทนะครับผม bet ละ10เลยแล้วกันนะฮะ10หมุนไป10หมุนนะฮะ จะได้นะฮะจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้สวยต่ออย่างนี้ดิ ดอกนี้5แถวเต็มหน้าไปเดี๋ยวพันมาแล้วนะดอกนี้นะ โอ้โหพันมาแล้วนะฮะ โอ้โหบึมบัมมากบึมบัมมากปาจิงโกะเลยนะ รางวัลก้อนโตนะเงินรางวัลก้อนโตนะ1,397นะฮะ ยังยาวนะฮะยาวไปยาวไป <coughs> ขอโทษนะฮะ <coughs> ที่ไอนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมพี่เสือเป็นห่วงนะ ขนาดโอ้โหวายมาอย่างงี้ดอกนี้เข้าต่อมาเนี้ยโอ้โหเข้าน้อยนะ กำขี้เดียวกำตดไว้ยัดเข้ ช่วงนี้นะฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะพี่เสือขนาดตัวใหญ่ยังไม่สบายเลยนะฮะ คอแหบๆหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าติดอะไรนะฮะ โอ้โหนึกว่าเข้านะ ไป จังหวะนี้ยังไง2ยังไหลนะครับยังไหลนะ สวยอะไรสี่เหลี่ยมเข้าต่อโอ้โหตัวนี้แม่งแพงจัดว่ะ โอ้ตัวนี้ก็แพงนะไหลต่อหรือเปล่า หมวกตัวนี้ผมเรียกหมวกนะฮะผมไม่รู้จะเรียกอะไรมีตัวคุมเหมือนหมวกนะ2 2เอ้ยโอ้โหแม่งช่วงนี้แม่งไหลเข้าดีว่ะเฮีย ช่วงเวลา bonus time นะพี่เสือก็มาเป็นเล่นช่วงเวลา bonus time นะฮะเช่นเคย ใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับสามารถ ติดตามเวลา bonus time พี่เสือได้นะครับผมเดี๋ยวมีลิงก์นะฮะอยู่ใต้คลิปนะฮะ สามารถคลิกลิงก์นะฮะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะรับเครดิตฟรีนะฮะหรือว่าเวลา bonus time นะครับหรือว่าแจก wallet นะฮะมีกิจกรรมร่วมทุกวัน ไม่ต้องห่วงนะฮะ วันไหนไม่มีคลิปพี่เสือไม่ตื่นนะครับผม ไป5แถวช่องแรกนี้ มีโอกาสนะ80หมาต่อโอ้โห bet ละ10 บาทนะทุกคนนะ อันนี้ bet ละ10 บาทนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ bet ละ50นะครับ bet ละ10 บาทเข้ามา500ขนาดนี้นะครับอู้ยังไหลต่อ5แถวดิ5แถวดิ5แถวมาว่า5แถวมานี่เต็มได้นะเนี่ย มาดิมาดิ ยังไม่มา เบ่งแรงไม่ได้นะเฮียเจ็บท้องนะ1,030นะครับ super mega ไปอีกแล้วนะครับผม เอาเงินตอนนี้ผมหันมาอีกที่ 5,000 แล้วนะฮะ โอ้โหหันมาอีกที่ 5,000 แล้วนะครับผม เหลือเชื่อนะฮะ จังหวะนี้นะฮะพี่เสือว่า มาจองมันมาพี่เสือรู้สึกอยากเพิ่ม bet นะฮะ โลภมากลาภหายหรือเปล่านะครับผมโลภมากลาภหายหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ bet ละพันนะฮะ ขอ bet ละพันนะฮะ <laughs> เอาดิขอกดมือนะ หมายแรกยังไงนะครับหมายแรกยังไง เอาเลยเปล่า แม่งไม่กล้ากดว่ะไอ้เหี้ยเสียวเหี้ยได้5 ตาเอาดิหมายแรก โอ้โห หมายสอง โอ้โห ไอ้เหี้ยหมายสามดิ ไอ้สัตว์ เอาดิ ไอ้เหี้ยหมายสุดท้ายนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกิดไม่เข้านี่แม่งจบเลยนะเนี่ยเอาดิมาดิ เอาสวย ไปต่อดิ ไปต่อให้ผมเถอะสวยนะครับแตกมาหมื่นแล้วนะไอ้เหี้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะครับไอ้เหี้ยเหลือพันสุดท้ายนะโอ้ฟาดมาทีเดียวนะครับ ฟาดมาทีเดียวนะครับผม ฟาดมาทีเดียวนะครับ ดอกนี้ต่อยโหแตกมาแสนเหี้ยจะเคบึ้มบ้ามมากเลยนะครับผม โอ้โหมันเป็นยังไงเนี่ย เอาดิ มาดิ เอ้ยแบบ scatter เข้าให้ผมแม่งหน่อยนะเข้ามานี่ผมแม่ง โอ้ยเต็มหน้าดอกนี้ 96,000 นะครับทุกคน โอ้โหพี่เสือนอนกินเช่นเดิมนะฮะวันนี้พี่เสือนะครับผมปั่นไม่เก่งแต่พี่เสือปั่นได้ตลอดนะฮะ190,000นะครับผม109,000นะฮะไม่ใช่90,000นะฮะ พี่เสือขอกดมือสักรอบนะครับผมมือพี่เสือรู้สึกจะโอ้ย ยังไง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  โอ้กูมันไม่มาหรอกอย่ามาหลอกกูเถอะ เอ้ยหยุด มาว่ะ มาว่ะ บางทีใส่อารมณ์ไปมันก็เอ้ย หมุนฟรี10หมุนนะครับไปลุ้นกับพี่เสือกันหน่อยครับไปเชื่อ เชื่อ จึ๊บ จึ๊บ สวยนะครับเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้เต็มหน้าไปดิ33,000 เจ็ดแค่ ไหลต่อเปล่าโอ้โหสวยนะครับช่อง2 3มีวายนะครับ อะไรลูกกลมๆเนี่ยช่องแรกดิเอ้ย หมายแรกก็มาโหดขนาดนี้แล้วเนี่ย อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้ย มาอีกอย่างนี้180,000คูณ10คูณ10ก็ไปอีกแล้ว มาอีกแล้วแต่ก็ไปอีกดีเอ้ย แค่หมายแรกนะครับทุกคน อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย โอ้แค่ไม้แรกนะครับแตกมา420,000นะครับผมโอ้โหมันจะอะไรจะโหดขนาดนั้นนี่ผมปวดหัวไปหมดเลย เอ้ยดีแล้วนะครับที่มันเข้านะครับถ้าเกิดมันไม่เข้ามานี่เดี๋ยวจะบ่นมันอีกนะเอ้ยไหลดิ โอ้โหเมื่อกี้นะครับปวดกาหมดเมื่อกี้ลากเสียงยาวไปหน่อย สวยนะครับ เอ้ยอะไรวะ <laughs> มาเถอะมาเถอะอีก5หมุนเนี่ย ไหนๆก็ฟรีเกมนะมาแล้วมาดีแล้วขอให้มาดีต่อไปนะครับ ฟาดไปอีก อึ๊บ ขอ2ช่อง3 2ขีด ไหลดิ5หมุนสุดท้าย อย่าเกลือไม่เกลือนะครับผมพูดผิดนะแม่งแตกมาสักขนาดนี้ไปหาว่าเกลือไม่ได้นะครับผม ดอกนี้ไหลต่อ2ขีดช่องแรก ชิ เอาไปหลุนต่อหลุนต่อ ดอกสุดท้าย เพื่อเตีย ฮึบสวยนะ อะไรต่อหรือเปล่าเนี่ย5ต่ออยู่นะโอ้โหวายมาสักขนาดนี้วายมาสักขนาดนี้ อย่าแช่แม่งไม่เข้า ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหเงินรางวัลหลวมนะเงินรางวัลหลวมนะ 475,700 นะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับผมก็สามารถกดถูกใจให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะฮะเดี๋ยวจะมีลิงก์นะครับผม ลิงก์อะไรนะครับลิงก์กลุ่มนะครับ ลิงก์แจกเครดิตฟรี wallet ฟรีนะครับหรือว่าช่วงเวลา bonus time นะฮะวันนี้พี่เสือก็ กราบสวัสดีนะครับบ๊ายบาย